สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะผมกับ Enjoy Jeffy นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับผม ร้านตัดผมที่ผมเลือกเนี่ยเป็นร้าน The Boy Haircut นะครับผม ร้านหาไม่ยากเดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนหลังคาร้านนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะตัดออกมาดีแค่ไหนนะครับผม ช่างตัดผมอยู่ไหนครับผม นี่วันนี้เราอยู่กันที่ร้านตัดผม The Boy Haircut ครับผม วันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับ เอาทรงอะไรก็ได้ที่ อยากตัดให้ตัดมาเลย
ก่อนตัดเปลี่ยนตัวกูก่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวยุ่งเข้า เดี๋ยวเจอกันครับผม ไอ้โน้ตมีสบู่ไหมยาสระผมก็ได้ สดชื่น นี่ครับผมหลังคาทรงใหม่นะครับผมนี่ครับ จากเฉาก๊วย G2 ที่ร้าน The Boy Haircut นะครับผม นี่ครับ
เดี๋ยว ร้านตัดผมเปิดทุกวันนะครับผมก็วันไหนถ้ามาไม่เจอก็คือไม่เปิดนะ ยอมไม่มีวันหยุดตายตัวนะ ก็ อาจจะหยุดวนไปอาทิตย์ หนึ่งหยุด1วันแต่คือว่าเดี๋ยวจะแจ้งหน้าเพจทีว่าจะหยุดวันไหนนะครับสำหรับลูกค้าที่จะจองคิวก็จองได้ที่เพจ Facebook The Boy Haircut Barber Shop นะครับผมจองก็ได้ไม่จองก็ได้นะแต่แนะนำให้จองดีกว่าครับเดี๋ยวจะรอนานขอบคุณมากครับ
นะครับผม ตัดมาแล้วเรียบร้อยครับผมอย่างวันนี้ผมก็จองคิวไว้นะ อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ยทรงเนี้ย
จะเอาชื่อไทยชื่ออังกฤษ
เอาอังกฤษก็ได้
มูเลต
มูเลต
ถ้าจะเป็นชื่อไทยอ่ะ
ชื่อไทยอ่ะ
เปิดข้างลากไซ
เปิดข้างลากไซครับเปิดข้างแล้วเปิดหน้าได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
เปิดข้างแล้วเปิดหน้าได้ไหม
อยากวูบคาโต๊ะตัดผมใช่ไหม โอเคครับขอบคุณมาก
ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมว่าเราจะไปไหนกันต่อแล้วเจอกันครับ